คือแค่ฟังเสียงก่อนเข้าเกมก็น่ากลัวแล้ว <laughs> วันนี้เรามาเล่นเกม The Coma เลยว่ะซึ่งเป็นเกมที่ นานแล้วแหละนะครับ ก็อยากจะลองเล่นดูบ้าง เคยเห็นพี่เอกเขาเล่นไงก็สมัยก่อนนะ เออ ก็เลยแบบตอนนี้ก็เห็นลดราคาก็ลองจัดมาเล่นดูแล้วกันนะ <laughs> ช่วงนี้คลิปลงเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะว่ามันจะหมกมุ่นหมกมุ่นกับวิจัยนะ ก็วันนี้ก็ ปีวันละนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยววันนี้เรามา เล่นกัน เริ่มเกมเลยดีกว่าครับผมนะ โอเค เราชื่อยองโฮนะครับ ฉันชื่อยองโฮ เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนเซฮาวา วันนี้เป็นวันสอบสุดท้ายของฉันในฐานะที่เป็นนักเรียนเกาหลี มันถือว่าเป็น วันพิพากษาเลยล่ะ นะ ก็ ฉันต้องพยายามทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีๆในวันนี้ ข้อสอบปลายภาคเสร็จแล้วฉันจะเป็นอิสระแล้วจะพักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัย ตอนนี้ก็เลยต้องอ่านหนังสือโต้รุ่งสักหน่อย เป็นคนที่ขยันนี่ ฉันเผลอหลับไปขณะที่กำลังติวหนังสืออยู่เนี่ย ฉันไม่แน่ใจว่าเผลอหลับไปเมื่อไหร่นะ ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเลือนลาง แต่ฉันก็ยังรู้สึกขนลุกสิ่งที่ฉันพบเจออยู่ทุกวันนี้ หรือพบเจออะไรบางอย่างนี่เอง นะครับ ฝันร้ายความฝัน เมื่อคืนมันแปลกมาก เหมือนฉันถูกขังอยู่ใน โลกที่ ออกละลายเข้ากับตัวเองเลย ฉันหวังว่าไม่เป็นแบบนั้นระหว่างสอบปลายภาคนะ ช่างมันเถอะ ฉันไม่ควรมาสนใจเรื่องพนันหรอก ปัญหาก็คือว่าฉันตื่นสายทำไมก็ไม่รู้ ทำไมแต่ว่านาฬิกามันไม่ปลุกเลยเนี่ยนะ อืม ทุกทีแหละเวลาผมตื่นไปมอก็ไม่มีเสียงนาฬิกาปลุก <laughs> ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันตื่นสายแล้วเนี่ย อืม ฉันต้องรีบแล้ว ฉันควรจะเข้าห้องก่อนเวลาสอบเริ่มขึ้น โอเค การเดินคือกด เอ เอส ดี อ่า มีการวิ่งด้วย โอเค ตามนี้ มี stamina stamina หมด แล้วก็ตัว V คือในการ talk โอเค ก็แสดงว่าเกมนี้ต้องเลี้ยง stamina ด้วย นี่เป็นรูป fan art เออ โอ้ นั่นใครเนี่ย โอ้ แม่เจ้า เธอกำลังมองเราอยู่ เอาละ เก๊กหล่อ เข้าไว้ยองโฮ <laughs> กด Q อ้าว ไม่ได้กด อ้าว ไม่ได้กด V เหรอ สวัสดีครับ เยซอน เฮ้ย โอ ป้ายชื่อเจ๋งดีนะ เยซอน หึ ชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ จุดจุดจุด ไม่ใช่ว่าชุดโรงเรียนเรานี่นะ เธอมาจากเรียนอื่นงั้นเหรอ เธอมาสายเหรอ อะไรนะ เธอมาสายรีบไปซะ ไม่นั้นเธอจะมีปัญหาได้นะ ไม่ต้องห่วง เวลาเหลือผมเทไปยังไงก็ตาม ฉันชื่อยองโฮ ยองโฮ อืม ไม่น่าสนใจ อ้าว บ้าจริง ใจเย็นไว้สิยองโฮ ป้ายชื่อมันเจ๋งดีนะ งั้นเหรอ ฉันคิด ฉันคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ยายนี่เย็นชาเป็นบ้าเลย ใช่ ไม่คุยต่อละ ไปดีกว่า นะครับ การเนื้อหาเรียน เรียนผู้พักอาศัยในละแวกใกล้ๆโปรดทราบ โรงเรียนมัธยมศึกษาเซฮาวา จะมีการสอบปลายภาคอาทิตย์นี้ พวกเราขอความร่วมมือให้ทุกคนงดใช้เสียงเท่าที่จะทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการสอบนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ความความความร่วมมือเป็นอย่างสูง ผู้อำนวยการลี คุณลีฮะ ล็อกลีหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ อะไรเนี่ย โย่เซโฮ โรงพยาบาลนี่มาทำอะไรงั้นเหรอ และคนที่อยู่รถพยาบาลนั่นคือใครน่ะ ชายคนนี้ชื่อว่าเซโฮ เป็นเพื่อนร่วมห้องของฉันเอง เขาเรียนดีติดสามอันดับแรกของห้องเลยนะ ช่วงแรกที่พวกเรามักจะโดนแกล้งเพราะนิสัยมันเป็นเป็นนักเรียน เด็กเรียน อ๋อ โอ้ย เพื่อนเอ๋ย เฮซุนจากห้องหนึ่งขีดบีพยายามที่จะฆ่าตัวตายเมื่อคืน อะไรนะ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าแต่การสอบเริ่มขึ้นยังเนี่ย จะบ้าเหรอ นายยังถามเรื่องเวลาสอบอีกเหรอ พวกอาจารย์กำลังตกอยู่กำลังตกใจอยู่ แล้วผู้อำนวยการก็เรียกพวกเขาทั้งหมดไปรวมตัวที่ห้องพักครูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ มยองกิวชอบแกล้งเทฮุยเสมอเลย นายคิดว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่า เจ้าบ้านนั่นมักชอบแกล้งอะไร เอ้าอาจจะใช่แหละเนอะ มันคงสงบสุขน่าดูเลยนะนะ ถ้าไม่มีมยองกิว มยองกิว อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะ ฉันคิดว่าเจ้าที่รปภกำลังประกาศอะไรบางอย่างน่ะ โปรดทราบในเวลาเวลานี้ในการสอบกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว กรุณากลับไปที่ประจำห้องเลยด่วน โอ้ ไม่ว่าไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ยังให้พวกเราสอบอยู่ดี ขณะที่มีใครบางคนกำลังพยายามฆ่าตัวตายเนี่ยนะ รู้สึกไม่ทำตัวไม่ถูกต้องไงก็ไม่รู้เลยอะ ไปกันเถอะเพื่อน นายไม่ก็รู้นี่ว่า เราก็ยังต้องสอบอยู่ดีนั่นแหละ ถึงจะมีใครตายก็ อุ๊ย โทษทีหลุดปาก ฉันคิดว่าฉันไปเตรียมตัวสอบในห้องฉันจะดีกว่า ใช่ครับผม หน่วยกู้ภัย พวกเราไม่มีเวลามากนะ รีบไปเถอะ จะไปแล้วฮะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยพวกเขาพยายามฆ่าตัวตายเมื่อคืน นายคิดว่าเขาอะไรทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ เขาเพิ่งเรียนมาถึงปีไม่ถึงปีเองนะ ก็นี่ก็เนื้อสดใหม่น่าดูเละมากเลย มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเฮ้ย หวังว่าเขาคงไม่เป็นอะไรบ้างนะ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าเครียดมากเกินไปก็ได้ แม้แต่วันนี้มาสอบสุดท้ายก็เถอะ นายเห็นหน้าเขาหรือเปล่า ท่าทางเจ็บปวดน่าดูเลยแฮะ มันคือใครอะ หืม นี่อะไร นี่มัน จีหอย <laughs> ไม่ใช่ จีหอยอะไรวะ นี่มันจี้ห้อยคอที่ตกอยู่บนพื้นตรงหน้าประตูทางประตูทางเข้าโรงเรียน เอ๊ะ นี่ของอาจารย์ทรงนี่นา ฉันจำได้ ฉันจำมันได้ ฉันมั่นใจว่าเธอต้องประประหลาดใจแน่ๆว่าฉันต้องเจอมัน ฉันจะเก็บไว้กระเป๋าแล้วกัน จะ จะได้ไม่ทำหาย อุ๊ย กระเป๋าฉันรกจังเลย กด บี กดแท็บ อ่ นี่คือช่องกระเป๋าอ่ะฮะ อาจารย์ทรงก็ต้อง ก็ต้องแบบพวก ตัดไม้ทรงทุยไม่ใช่ ทางเดิมทางเดินเต็มไปด้วยคนที่พูดคุยเหตุการณ์ที่ผ่านมา ห้องฉันอยู่ที่ หนึ่งขีด E อยู่ชั้นสองต้องรีบไปแล้วล่ะ โอเค เจอบันไดก็ขึ้นนะครับ เนี่ย มายองกิวโย่ ชิบหายแล้วนั่นมันมายองกิว หนูหูหรือไงเจ้าหนุ่มมานี่สิ มายองกิวเฮ้ยเฮ้ย อ่ะไปแล้วล่ะ ต้องคุยไหม โอ้นายเป็นไงบ้างอ่ะเตรียมตรวจสอบเขาหรือยังอ่ะ มายองกิวจากห้องหนึ่งขีด B อืม เป็นพวกหัวโจกด้วยนะ อ่ะช่างเถอะไม่ต้องอ่านหรอกไอ้ไอ้นี่มันเด็ก มันเป็นเด็กที่โกละ อ่ะข้ามไป อืมโอเคไปข้ามไป สอบห้องนะ E ขีด R อืม เราสอบห้อง E หนึ่ง E หนึ่งใช่ E หนึ่ง นี่ไง E หนึ่งเจอแล้ว อ้าว <laughs> เขาบอกให้เราถอยไปเดี๋ยวก่อนดิเราไอ้นี่อยู่เลย อืมนี่มันชั้นวางรองเท้านี่เต็มแล้วนี่นะ ตรงไหนว่างมั่ง ไม่ว่างเลยสักที่นะครับนี่แหละห้องนี้แหละ ไป เฮ้ยยองโฮ อาจารย์มาละอาจารย์ทรง อ่ะฮะ ว่าไงครับ อ้ออรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์ทรง ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอาจารย์ทรงเป็นอาจารย์ประจำชั้นของฉันเอง ทุกคนในโรงเรียนเรียกโรงเรียนเซวาคิดว่าเธอเป็นไอดอลเกาหลีก็ไม่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะฉันก็เห็นด้วยเหมือนกันเพราะฉันก็เป็นแฟนคลับตัวยงของของเธอด้วยล่ะ อาจารย์มักให้กำลังใจฉัน ให้กำลังใจฉันเสมอเธอสบายดีหรือเปล่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย จริงเหรอครับผมก็ว่าผมสบายดีนะครับอาจจะว่าผมตก ตกใจเกี่ยวกับ เรื่องของเทฮุยอยู่ก็ได้นะครับ เข้าใจแล้วแย่แล้วเนี่ย ฉันได้ยินว่าเทฮุยเครียดเรื่องสอบนะเขาเลยรับไม่ไหวเลยทำเรื่อง เรื่องร้ายๆที่ว่าแต่เกรดไม่ไม่ใช่ทุกอย่างรู้ป่ะ อืม บอกถึงเรื่อง <laughs> ไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> การเป็นเด็ก การเป็นเด็กดีนี่มันช่างยากจังเลยฮะแรงกดดันสูงมาก มั่นใจเข้าไว้เด็กน้อยพยายามให้เต็มที่และเธอจะได้รับรางวัลตอบแทนคุ้มค่าผู้สัญญาว่ามันจะเป็นมันจะไม่ไม่เครียดไปตลอดชีวิตหรอกนะ ยังไงก็ตามพวกเราต้องคุยกันนะเกรดของเธอเทอมนี้ต่ำไปนิดหน่อยโดยเฉพาะวิชาหลักนะไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเกรดถึงร่วงมาขนาดนี้ พอดี พอมีเวลาคุยหลังสอบไหม อ่ะอ่ะครับได้ครับอ๋อทำไมเหรอครับ ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกกังวลขนาดนั้นหรอกยองโฮไปเรียน ไปรอที่โต๊ะครูหลังสอบเสร็จนะ แล้วพวกเราคุยกันเรื่องเกรดของเธอครูมั่นใจว่าหาทางวิธีให้เกรดเธอดีขึ้นอย่างเทอมหน้าแน่นอนโอเคไหม โอ้หวานหมูเลยฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหมอาจารย์ต้อง กระเจอฉันหลังเรียนคนเดียวด้วยเหรอเหมือนเดทกันเลยอ่ะ มันคงไม่เป็นเรื่องที่แย่ต้องมาอธิบายว่าทำไมเกรดตกนะแต่ถึงยังไงก็เถอะแต่แค่อาจารย์ทรงกับฉันเนี่ยสองสองต่อสองฉันถือว่าโชคดีมากเลยอ่ะ ได้ครับโอเคไว้เจอหลังสอบนะครับ โอ้ดูสิเวลา เวลาพวกเราคุยกันหลังสอบนะ เข้าไปข้างในได้แล้วทุกคนรออยู่ ครับอาจารย์ผมตามไปฮะ โอ้ยบ้าจริงนี่ฉันลืมเรื่อง จี้ห้อยคอให้อาจารย์เลย ไว้ค่อยกลับ อืมไปคุยกันแล้วกัน ไป ได้เวลาเข้าห้องสอบแล้วโต๊ะเราอยู่ไหนเนี่ย อ่ะไอ้นี่อ่ะ อ่ะเข้าเลยดีกว่ามา เอาล่ะทุกคนเตรียมตัวสอบกันแล้วใช่ไหมนี่มันวันเสาร์สุดท้ายแล้วขอให้ทุกคนโชคดี โอ้ไม่ถึงเวลาแล้วเหรอฉันยังจำที่สิ่งที่อ่านเมื่อวานยังไม่ได้เลยแย่แล้วแย่แล้ว ดูกระดาษข้อสอบสิอืมเหมือนสิ่งที่ฉันอ่านมันคนละเรื่องกันเลยนะฉันจำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย ทำไมรู้สึกง่วงขนาดนี้อ่ะ การอ่านหนังสือโต้รุ่งมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะ ฉันต้องตื่นฉันต้องแก้โจทย์ฉันต้องแก้โจทย์ ต้องตั้งใจอ่านโจทย์แล้วก็โจทย์แล้วก็ เอ๊ะ ชิบหายละ เรียบร้อยฮะตอนนี้เราเข้าสู่มิติเราไม่รู้นะฮะ เออ อะไรเนี่ย นี่ฉันเผลอหลับไปนานขนาดไหนนี่ ทุกคนไปกันหมดแล้วเหรอนี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย มืดแล้วเหรอมืดงั้นเหรอทำไมไม่มีใครปลุกฉันเลยอ่ะจะปล่อยให้ฉันหลับทั้งวันขณะที่สอบอยู่นี่นะ นี่มันไม่อยากจะเชื่อเลยให้ตายสิ นี่มันแย่มากๆเลยนะฉันพลาดนัดสำคัญอาจารย์ทรงไว้ด้วย อืมฉันมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้เกือบลืมไปว่าฉันมีไฟฉันมีไฟฉายไว้ใต้โต๊ะพอดีเลย อ่าฮะมีกระดาษโน้ตแปลกๆอยู่บนโต๊ะฉันด้วย ไหนดิ มีกด F เปิดไฟฉาย อ่าโอเคสว่างอยู่ อ่ะ มีโน้ตด้วยเหรอ ในยามค่ำคืนนะฮะก็คือ ฉันได้พบเจอกับประสบการณ์ที่แปลกๆแปลกประหลาดมาฉันมีความจำความจำเป็นต้องอยู่ที่โรงเรียนจนดึกๆเพราะมันมีการบ้านต้องส่งพรุ่งนี้ฉันอ่อนล้ามามากจนเผลอหลับไปและเมื่อฉันตื่นขึ้นมาฉันพบว่า มันมีบางอย่างผิดปกติที่ขั้นรุนแรงเลยเหรอ เกินไปป่ะ นะครับ โอเค กรุณาอย่าเปิดแอร์เด็ดขาด ถ้าไม่อยากไปปอดบวม ข้างในฝุ่นเยอะมากต้องทำความสะอาด ใครจะไปกล้า ใครจะไปพูดอาสาสมัครบ้างเอ่ย อาจารย์ทรง อาจารย์ทรงที่นกว่าไม่มีใครยอมทำเลย ใช่ แต่เพลงมันดู ขออนุญาตปรับ ปรับเสียงเพลงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องไปปรับข้างนอกเหรอ โอ้จริงว่ะ ต้องปรับข้างนอกว่ะ ปรับอย่างนี้ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรฮะ โต๊ะของฉัน โอเค ไม่เป็นไร ก็ ชื่อนักเรียนในห้องของฉันถูกเขียนจุดกระดานหน้าห้องยกเว้นชื่อฉัน ทำไมอะ โอเคว่าอะไร เซฟ มีเซฟด้วยนะฮะ ตอนนี้อัดไปสี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับ โอเค ถ้าผมพูดผิด ถ้าผมพูดผิดพูดเร็วเลยขออภัยล่วงหน้านะครับ เพราะว่า <laughs> มันไม่รู้ผมจะจะรีบพูดไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไป โอ้ ที่นี่มันเงียบมากๆเลยอะ สวัสดี มีใครอยู่ไหม เห็นรูปแล้ว เห็น เห็นรูปแล้ว เฮ้ย อาจารย์ทรง เออ อาจารย์ทรงนั่น ใช่อาจารย์ไหมครับ เว้ย ตาเปีย อาจารย์ทรง เธออยากให้ฉันเป็นอาจารย์ทรงสินะ อ้าว แล้วเป็นอะไร ให้เป็นท่อนไม้เหรอ เออ ขอโทษครับ ผมไม่ได้มาตามนะครับ ผมมันงี่เง่ามากๆเลยครับ ทุกอย่างปกติใช่ไหมครับ อาจารย์ดูซีดๆนะครับ ใช่จ้า ทุกอย่างปกติดี ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆฉันล่ะ โอ้ ได้โอกาสแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าโชคดีขนาดนี้ เฮ้ยๆ ไว้คุยพรุ่งนี้ กันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ ผมยังมาหาอาจารย์ได้นะ มาหาฉัน เอ๊ะ อะไรน่ะ มานี่ เปิดประตูสิ อ้าว วัด อ้าว หนีผี หนีผี พระเจ้าช่วยมีบางอย่างขวางฉันอยู่ ต้องรีบเข้าไปห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำชาย โอ้ พระเจ้าช่วย อาจารย์ทรงเป็นอะไรกันเนี่ย ฉันควรทำอะไรดีล่ะ เข้าตู้ครับ ต้องเข้าตู้แอบครับ อ่า ตู้ไหนดี ตู้นี้ โอเค เธอไปแล้วเหรอ น่าจะไปแล้วนะ โอเค เฮ้ย ไอ้สีแดงนี่คืออะไรวะ เมื่อกี้นี่มันอะไรกันเนี่ย อ๋อ จังหวะถ้าโดนจับก็สามารถนี้ได้ กด X ปิดไฟในการ stealth mode ว้าด ก็คือ อ๋อ ก็หายใจได้นะครับ โอเค อุ๊ยตายเนี่ย <laughs> นี่กูต้องมาหนีผีอ่ะเนี่ย ฉันพบบันทึก อ่ะ มา อ่านสิ ความลับที่ปิดเบี้ยวนะครับ อืม ฉันก็เหมือนผู้ชายคนอื่นๆในโรงเรียนเซลฮาวา หลงรักมินอาข้างเดียว เธอนิสัยกับฉันมาก ฉันรู้ฉันไม่ชอบคนหล่อหรือฉลาดหรือตลกอะไร และเธอจะมาสนใจไอ้อ้วนแว่นที่ทำไม ไอ้อ้วน ไอ้นั่นปะวะ ในเมื่อผู้ชายทุกคนก็ชอบเธอทั้งนั้นฉันไม่รู้ว่าเจ้ามายอง มายองกิวนั่น ตาม หลังความเธอและฉันไม่ได้โอเคกับเรื่องนี้ฉันไม่ต้องกลัวเขาแล้วเพราะตอนนี้ฉันได้ รับพลังใหม่ฉันจะทำให้เขาหยุดแกล้งเธอถ้าฉันทำได้เธออาจจะเป็น ของฉัน ไอ้ระหว่างที่อ่านเนี่ยผีมันจะเข้ามาไหมเนี่ย ไม่ไม่ใช่ผีอาจารย์จะเข้ามาผมไหมเนี่ย นะครับ โอเคอ้าวประตูนี้เปิดแล้วนะครับ ห้องเนี้ยไม่ได้ คือต้องไปไหนอ่ะ อุ้ยคุณพระช่วยเมื่อกี้นี่มันคัตเตอร์เปื้อนเลือดใช่ไหมเนี่ยอาจารย์ดูป่วยๆนะเมื่อกี้เหมือนปีศาจสาวที่แสนจะยั่ว ที่ยั่วยั่วยังไงก็ไม่รู้อ่ะบ้าจริง ยองโฮเอ้ยคิดบ้าอยู่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะฉันฝันไปงั้นเหรอคงคิดว่ากังวลการสอบมากเกินไปก็เลยทำ ทางฝันร้ายนะ โอ้โอเคหยิกหัวตัวเองไม่ตื่นเลยตำรวจไงใช่แล้วฉันไม่น่าโง่เลยต้องใจเย็นไว้ที่โทรเรื่องฮะฉันลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านจริงดิ โอเค ก็เหมือนว่าเราต้องไป จุดสีเหลืองคือ question mark คือประตูสี โอเค สีเหลืองคือ question mark นะครับ ไปฮะ นี่คือ ใครไม่เซมมาวะ ลงชั้นล่างอ่ะใช่ แล้วถ้าแม่งลงมาแม่ง ต้องฟังเสียงแน่เลยเกมนี้ นักเรียนทุกคนโปรดทราบห้องน้ำชายชั้นหนึ่งกำลังปิดปรับปรุงอยู่ เสียงอะไรอะ ไปได้ไหม ประตูล็อก เยี่ยมเลยทำไงต่อดีล่ะ หน้าต่างก็ขยับไม่ได้เช่นกัน ฉันต้องพาออกออกไปสินะ มันไร้ประโยชน์เลยมันสะท้อนมันไม่สะท้อนด้วยเดี๋ยวก่อนนะรปภจากห้อง มันยี่เสียงเดิมวะ เดี๋ยวก่อนนะรปภจะล็อกประตูพวกนี้ทุกคืนใช่ไหมเนี่ย แบบไม่ไม่มีทางเชื่อมตึกเหนือไม่ทางตึก เหนือจากโรงอาหารที่ฉันนำทางสู่ห้องรปภได้นะ ขอให้ประตูนั้นเปิดอยู่เถอะ โอเคลำบากกูแล้ว นะครับขอดูห้องน้ำหญิงดิ ไม่มีไม่มีดักประตงประตูเลยใช่ไหม ล็อกแน่นมากเฮ้ยอะไรอะ เปิดเปิดกล่องพบเหรียญ ห้าร้อยห้าร้อยเหรียญเฮ้ยทุยฮะ ได้เลยห้าร้อยนะครับ เราต้องไปโรงอาหารนะครับซึ่ง โอ้ยมันซาวมันดังจังเลยอ่ะ นะครับ อ่าปิดไม่ได้โอเค ถ้าถ้าอาจารย์มาเราต้องเข้าห้องน้ำใช่ นะครับ โอเคเราขึ้นบนเร็วไหม ไปบนดิรออะไรอะ ไปครับเลยครับ อย่าด่านะอาจารย์ผม อุ้ย อะไรอะ นี่ไงประตู ไปได้ไหม อ้าวโรงอาหารนี่โอเคเจอแล้วครับ มี save ด้วย โอเคแสดงว่าตรงนี้คือ safe zone นะครับ เยี่ยม พบบันทึกอีกแล้วครับอ่านหน่อยสิ เด็กสาวปริศนานะครับฉัน วิ่งไปพบเขา อ่าฉันวิ่งไปพบเขากับเด็กสาวปริศนาคนหนึ่งฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลยแต่เธอต้องเป็นสาวที่ร้อนแรงที่สุดในเซฮาวาแน่นอนป่าป่าป่า โอเค นี่อะไรกาแฟเหรอ เหรียญอีกแล้วเหรียญจะยังวะ นี่อะไร พบบันทึกอีกแล้วครับอ่าน ความปลอดภัยที่น่าอึดอัดนะฮะเธอจับมือฉันและพูดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ฉันไม่เคย พบเจอกับประสบประสบการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตเธอนำพาฉันออกไปจากห้องเรียนและตรงเข้าไปโถงทางเดินที่มืดมิดฉันรู้สึกทุกอย่างคงไม่เป็นอะไรเพราะเธออยู่ข้างฉันนี่นา อืม นี่ไง เยซอนนี่ไงใช่ไหม กระป๋องน้ำเครื่อง กาแฟเพิ่ม หึ นี่คือตาสว่างเหรอ น่าจะใช่นะ สวัสดีครับ อ้าว เยซอนเหรอเอ้า เธอนี่นาฉันจำได้หรือไงเนี่ย นายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยน่าสนใจเดี๋ยว เกือบไปแล้วไหมล่ะ อาจารย์ทรงเพิ่งจะโจมโจมตีฉันด้วยมีดคัตเตอร์ฉันเกือบจะถูกฆ่านี่แหละพวกเราต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ใจเย็นใจเย็นไว้ก่อน ตกใจไปก็ทำอะไรนายถูกฆ่าได้ง่ายขึ้นนะเว้นตั้งแต่นายจะต้องการที่จะถูกฆ่าจริงๆเหรอ ฉันจะไปใจเย็นลงได้อะไรขนาดนั้นล่ะได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่าเนี่ย ใจเย็นแล้วหุบปากซะฉันเริ่มเชื่อแล้วว่านายอยากจะออกอยากให้เจอนักฆ่าพวกจากพวกเรานะ นักฆ่าเหรอโอเคบางทีฉันอาจจะพูด เกินจริงไปหน่อยแบบว่าอาจารย์ทรงดูแปลกๆแต่ทุกคนก็มักจะเป็นแบบนั้นที่ช่วงสอบปลายภาคแล้วนะ สิ่งที่อันตรายมีอยู่จริงนะฉันจะไม่เสียเวลากับนายอีกแล้วเอาเป็นว่าอาจารย์ทรงที่เธอว่านี่อาจจะเป็นต้นเหตุของการ นองอ่านองเลือดทั้งหมดทั่วทั้งโรงเรียนก็เป็นได้นายมีเหตุผล ที่มาที่นี่และก็ยังออกไปตอนนี้ไม่ได้หรอกเอ๊ะอะไรน่ะ สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในสถานที่มืดมิดแห่งนี้เชื่อมโยงกับโลกแห่งการตื่นของนายบางบางสิ่งทำให้นายพา มาที่นี่ถ้านายต้องการจะออกไปแล้วก็นายต้องไขปริศนาว่าทำไม ว่าทำไมลองค้นหากุญแจที่ ไว้สำหรับเข้าออกสถานที่ดูล่ะ สถานที่มืดสถานที่มืดมิดเหรอกุญแจเหรอโอ้เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอพูดถึงเรื่องอะไรออกมาน่ะเธอทำให้ฉันมึนนะเนี่ย เฮ้ย นายบอกว่านักฆ่าหน้าตาเหมือนกับอาจารย์ของนายไม่ใช่เหรอทำไมเธอ ทำไมถึงเป็นเธอล่ะนายต้องมาไขปริศนาเรื่องนี้ให้ได้ก่อนที่เธอจะถูกฆ่าตายนะ หน้าตาเหมือนเธองั้นเหรอหมายความว่าไงอ่ะฉันต้องไปพบอาจารย์หลังเลิกเรียนแต่ฉันเผลอหลับไประหว่างสอบแล้วก็อาจารย์ก็ไล่ตามฉันฉันก็เลยตื่น เจ้าตัวนั่นไม่ใช่อาจารย์ทรงบางทีอาจารย์ของนายอาจจะเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับความจริงของปริศนานี้ก็ได้ทำให้ ทำไมไม่ลองไม่ตรวจสอบดูโต๊ะทำงานของเธอล่ะ โต๊ะของเธออยู่ห้องพักครูตึกหลัก ซึ่งประตูเข้าล็อกเอ้ยประตูทางเข้ามันล็อกอยู่ฉันต้อง ต้องหาอะไร กันเหรอ รู้แล้วนะฉันพบกระดาษโน้ตที่เขียนว่านักเรียนห้อง เอ หนึ่งขีด เอ ขโมยกุญแจประตูทางเข้า ไปยังห้องเรียนของเธอแถมกระดาษโน้ตแผ่นนี้ยังมีรหัส ที่ใช้ในการเปิดประตูของเขาเขียนอยู่ด้วยนะ และเธอล่ะโรงโรงอาหารไม่ใช่ที่ปลอดภัยที่จะมาเดินเล่นสบายนะเดี๋ยวสิเธอรู้จัก เส้นทางที่นี่ยังไงเหรอ ฉันมีเหตุฉันมีเหตุผลของฉันน่ะนะเข้าไปที่ห้องเรียนหนึ่งขีด เอ และหากุญแจดอกนั้นและเจอกันนะยองโฮ อืมโอเคหวังว่าจะไม่มีใครตายกันนะ ว่าต่อ มีมินิเกมให้กดด้วยนะฮะ มีอะไรซื้อได้มั่ง อุ้ยห้าพันเลยเหรอ ขนมหวานเพิ่มพลังงานอันนี้เพิ่มตาสว่าง มี น้ำนะฮะน้ำห้าบาทไม่เอาไม่เป็นไร ก็ซื้อหนึ่งอันหวานหมู โอเค น้ำเพิ่ม stamina โอเค หมด จี จี หมดละ นะครับ ว่าแต่กุญแจอันนี้อะไรอ่ะ ไอ้ที่มันเรืองแสงได้มันกดไม่ได้นี่คืออะไรวะ ไม่รู้น่าจะบั๊กมั้ง โอเค ถึงว่า อี พี แรกเริ่มต้นก่อนนะครับและ อี พี ต่อไปค่อยไปหนีหนีอาจารย์ดีกว่านะโอเคครับเจอกัน part หน้าครับ